สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งในช่องของชิวาสเช่นเคยนะคะ และในวันนี้ชิวาสกลับมาพร้อมข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างตัวละครและระบบ server ของเกม Final Fantasy สิบสี่ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นคำถามที่ผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่สงสัยกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะเลือกเล่นเกมนี้เนี่ยเราก็อยากจะสร้างตัวละครใน server ที่คนไทยอยู่กันซะส่วนใหญ่เนาะเพื่อที่ไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะได้เจอคนบ้านเดียวกันหน้าตาคล้ายๆกันนะนะยังไงก็มาทำความเข้าใจก่อนว่าการสร้างตัวละครเผ่าพันธุ์ต่างๆในเกมนี้เนี่ยเรียกว่าสร้างได้เลยตามใจชอบนะคะ ดั้งเดิมสมัยโบราณกาล หนึ่งจุดศูนย์ แล้วเนี่ยแต่ละเผ่าเนี่ยมีค่า stat เริ่มต้นไม่เหมือนกันนะคะทำให้แต่ละเผ่ามีความได้เปรียบในอาชีพต่างๆแตกต่างกันออกไป แต่ทฤษฎีนี้เนี่ยคือปัดตกไปได้เลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะสร้างเผ่าไหนค่าสถานะพวกนี้ก็เรียกว่าแทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะคะ ดังนั้นใครชื่นชอบเผ่าพันธุ์ไหนก็สร้างได้ตามใจชอบเลย ลำดับต่อมานะคะ หลังจากสร้างตัวละครเสร็จเนาะเกมจะให้เราเลือก server ที่จะลงไปเล่นนะคะ ต้องอธิบายก่อนว่าปัจจุบันมีเซิร์ฟอยู่ทั้งหมด สี่ เซิร์ฟหลักๆเลยก็คือเซิร์ฟ North America นะคะเซิร์ฟยุโรปแล้วก็โอเชียเนีย ส่วนอันสุดท้ายที่เป็น server ที่เราเลือกที่จะเล่นกันเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟ Japan นะคะ ในเซิร์ฟที่แยกลงไปอีกเนี่ยก็จะมีแยกย่อยลงไปอีกรอบเป็น Data Center นะคะ แล้วพอแยกย่อยลงไปจากใน Data Center เนี่ยก็จะเจอเป็น World หรือว่าโลกย่อยๆให้เราเลือกเอาตัวละครของเราไปลงไปที่นั่นอีกนะคะ มีคำถามว่า อ้าว แล้วเงี้ยมันมีเยอะขนาดนี้เนี่ยควรเลือก world ไหนดีนะคะ คำตอบก็คือถ้าอยากได้เซิร์ฟที่คนไทยอยู่เยอะที่สุดปัจจุบันนะคะ ก็คือ Tonberry เนี่ยแหละปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ เป็น server ที่มีประชากรหนาแน่นมากๆนะคะ แต่ถามว่าจำเป็นต้องสร้างตัวละครใน world Tonberry ไหม ก็ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันมีระบบการเดินทางข้าม world นะคะ ไปเยี่ยมโลกเพื่อนบ้านทุกคนทุกโลกใน server เดียวกันได้ แถมในระบบ Data Center เดียวกันเนี่ยก็โดดไปหากันได้อีกนะคะ เรียกได้ว่าจะสร้างตัวละครไหนขอให้อยู่ Data Center เดียวกันนะคะ ก็โดดไปหาเพื่อนได้ไม่มีปัญหาเลย แถมเวลาเรากดคิวเข้า dungeon หรือ Trial Extreme Content ต่างๆเนี่ยเขาก็จับเราหยุมๆรวมกันทั้งเซิร์ฟนะ แล้วก็สุ่มคนออกมาเป็นปาร์ตี้ด้วย เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าไปเล่นโลกคนน้อยๆ แล้วจะมีคนเล่นด้วยไหม ก็บอกให้ชัดเจนเลยว่ามีค่ะ มีเยอะมากด้วย <laughs> ส่วนข้อจำกัดของการสร้างตัวละครโลกต่างกันนะคะ ก็จะมีแค่ข้อหนึ่งนะคะ ไม่สามารถใช้กล่องจดหมายในต่างโลกได้ ข้อสองนะคะ เข้าร่วม เอฟ ซี หรือว่ากิลด์ในต่างโลกไม่ได้นะคะ ข้อสามนะคะ หากต้องการซื้อบ้าน อพาร์ตเมนต์ property ต่างๆนะคะ สามารถซื้อได้แค่ในโลกของตัวเองเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องพวกนี้เนี่ย ก็ไปสร้างตัวละครที่โลกอื่นได้เลย เพราะว่าข้อดีของเซิร์ฟ Tonberry ที่มีดีในส่วนของจำนวนคนพลุกพล่านแล้วเนี่ยอยู่แล้วไม่เหงาอะนะ ก็มีข้อเสียของการที่ประชากรเยอะเหมือนกัน เพราะเวลาเข้าเกมเนี่ยเรียกว่าเบียดกันเข้าขนาดที่ว่าต่อคิวเข้าเกม ห้าพัน คิว ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ในวันที่ expansion ใหญ่ออกมาให้เล่น อันนี้ประสบการณ์ตรงเลย เพราะว่าชิวัตเองเนี่ยนั่งรออยู่ราวชั่วโมงหนึ่งได้กว่าจะได้เข้าเล่นเกมนะคะ คำถามต่อมาก็คือ ถ้าไม่สร้างตัวในทอนเบอรี่เนี่ยจะสร้างที่ไหนดี ปัจจุบันนะคะ โลกที่มีคนไทยนิยมไปอาศัยอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ก็จะมีคุจาต้านะคะเป็นที่รอง ซึ่งประชากรก็หนาแน่นเกือบจะเท่าๆกับทอนเบอรี่เลย คำถามที่สามคือ อยากสร้างตัวละครในโลกพวกนี้ แต่ทำไมสร้างไม่ได้ คำตอบนะคะก็คือบางครั้งนะคะ กรณีที่ประชากรหนาแน่นจนระบบมันรับไม่ไหวนะคะ ก็จะมีการปิดการสร้างตัวละครขึ้นนะคะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นประจำสำหรับทอนเบอรี่เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราดู status แล้วว่าไม่ได้มีการปิดการสร้างตัวละครขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าณตอนที่เราต้องการจะสร้างตัวละคร มีจำนวนประชากรอยู่ในโลกนั้นๆเนี่ยเต็มแล้วนะคะ ทำให้ไม่สามารถจุคนเพิ่มได้อีก ก็อาจจะต้องรอเวลาที่ไม่มีใครออนไลน์นะคะ เดี๋ยวรอสักประมาณแบบตีสามถึงตีห้าเวลาประเทศไทยนะคะ เพื่อที่จะลองเสี่ยงดวงสร้างตัวละครดู ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่การันตีผลนะคะ แต่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่จะได้สร้างตัวละครณเวลานั้น กรณีที่โลกไม่ได้ปิดการสร้างตัวละครนะ คำถามสุดท้ายนะคะคือถ้าจะหา community เล่นที่ไหนดีนะคะ ควรเริ่มเล่นตรงไหนนะคะ อันนี้ก็บอกก่อนเลยว่าไม่ได้ค่าโฆษณานะอ่ะแต่หลักๆนะคะ คนไทยจะรวมตัวกันในกลุ่ม Facebook นะคะ ซึ่งสามารถลอง search หาดูได้ไม่ยากนะคะ มีโพสต์ตามหาคนเล่นอยู่ด้วยก็ไม่น้อยนะ นอกจากนั้นก็ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีลิงก์ที่ให้ข้อมูลสำคัญสำคัญหลายๆอย่างให้ลองอ่านกันนะคะ ส่วนคำถามที่ว่าควรเริ่มเล่นยังไงก็ขอขายเพจตัวเองก่อนละกัน ก่อนปิดคลิปเลยว่าชิวาร์มีเพจชื่อโพยลงดันนะคะ อยู่ใน Facebook นะคะ ซึ่งมีไกด์เป็นแผ่นๆให้ผู้เล่นใหม่และเก่าได้อ่านกันนะคะ ทั้งไกด์ผู้เล่นใหม่แล้วก็ไกด์คอนเทนต์ end game ต่างๆ หรือจะลองวิดีโอแนะนำจากช่องของชิวาร์ก็ได้นะคะ ชิวาร์ได้ทำวิดีโอไว้บางส่วนแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่หรือใครที่ต้องการข้อมูลรวมๆของเกม Final Fantasy สิบสี่ นะคะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้ชิวะทำคลิปไกด์กันต่อไปด้วยนะคะ หากมีคำถามหรือสงสัยอะไรเกี่ยวกับ server หรือการสร้างตัวละครนะคะ ก็ก็พิมพ์เข้ามาได้ เดี๋ยวชิวะมาตอบนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้หลายๆคนตัดสินใจได้แล้วว่าจะเอาตัวละครของเราเนี่ยไปลงที่โลกไหนดีนะคะ วันนี้ชิวัตไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน